เมนูสุดท้ายค่ะ จะเป็นปลาทูทอดนะคะ ตอนนี้น้ำมันเดือดแล้วนะคะ นี่ทอดน้ำมันไปรอบเดียวเองนะทุกคน แล้วก็อีไม่อยากเติมน้ำมันไปมากกว่านี้แล้ว ก็เดี๋ยวเติมปลากันเลยค่ะ เติมปลาลงไปแล้วนะคะ ปลาทูก็จะเป็นปลาทูตัวเล็กนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เขาไม่ค่อยสวยมากแล้ว เพราะอีก็แช่ฟรีซไว้หลายวันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการทอดปลาทูเลยเราจะไม่คนเขานะ ในนี้อีจะแช่น้ำปลา แล้วก็แช่เกลือไว้แล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะ ก็รอเขาสุกด้านหนึ่งแล้วเราค่อยไปพลิกเขานะคะ เดี๋ยวรอเขาสุกอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราทำการพลิกค่ะ ปลาทูสีไม่สวยเลยทุกคน เพราะว่ามันเป็นรอยทอดปลารอบก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้ปลาใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวทานข้าวกันค่ะ หอมหอม โอเคค่ะ ไปทานข้าวกัน